นับถอยหลังการเลือกตั้งที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทำให้นักการเมืองกำลังเร่งตัดสินใจอนาคตทางการเมืองของตัวเอง จะมีทางเดินอย่างไร ถึงแม้หลายคนจะตัดสินใจอยู่ในสังกัดพรรคเดิม แต่มีอีกหลายคนขอแยกทาง เดินไปพรรคใหม่ เพื่อแสวงหาโอกาสการกลับมานั่งเก้าอี้สสได้อีกสมัย ยิ่งหลังการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักการเมืองรุ่นเก่าสอบตกจำนวนมาก ทำให้หลายคนต้องหาพรรคใหม่เข้าสังกัด เช่นเดียวกับสุรนันท์เวชชาชีวะ ที่เคยเก็บตัวเงียบมาตั้งแต่การรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยขณะนั้นนั่งเก้าอี้เลขาธิการนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ส่วนช่วงการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ไม่ได้เข้าสังกัดพรรคการเมืองใด แต่เมื่อสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ขยับตั้งพรรคสร้างอนาคตไทย ทำให้สุรนันท์ตัดสินใจกระโดดลงสนามการเมืองอีกครั้ง ท่ามกลางความคาดหวังจะ comeback สานฝันสมคิดก้าวถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี โดยช่วงแรก สุรนันท์ได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย และเข้ามาบริหารจัดการงานด้านการประชาสัมพันธ์ รวมถึงได้รับมอบหมายให้ดูแลพื้นที่กทม มีอำนาจคัดเลือกว่าที่ผู้สมัครสสในการเลือกตั้ง แต่จากนั้นกลับมีกระแสความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในพรรค เมื่อเกิดความไม่ลงรอยกันระหว่างสุรนันท์ที่ไม่พอใจการบริหารงานพรรคของสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรค เรื่องการคัดเลือกว่าที่ผู้สมัครสสกทม รวมถึงความเห็นที่ไม่ลงรอยกันในการขับเคลื่อนพรรคในเรื่องอื่นๆ สำหรับความขัดแย้งของสุรนันท์ที่เกิดขึ้นภายในพรรคนั้น ก็ไม่ได้มีเพียงสนธิรัตน์เป็นคู่กรณี แต่ระยะหลังเริ่มมีกระแสว่าบิ๊กเนมหลายคนก็ออกมาส่งสัญญาณไม่พอใจการคัดเลือกว่าที่ผู้สมัครสสกทมเช่นกัน ขณะเดียวกันในช่วงการมีกระแสข่าวพูดคุยเรื่องการควบรวมพรรคสร้างอนาคตไทยกับพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ปรากฏว่าสุรนันท์ได้เข้าไปมีบทบาทด้วย โดยการพูดคุยในช่วงแรกยังมีสุรนันท์ปรากฏตัวอยู่ในวงเจรจา แต่ในระยะหลังกลับถูกกันออกมานอกวง ซึ่งเหตุผลหลักมาจากแนวคิดของสุรนันท์ไม่ลงล็อกกับตัวแทนของพรรคไทยสร้างไทย ทั้งคุณหญิงสุดารัตน์และนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี เลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย โดยมีกระแสว่าหากยังมีสุรนันท์อยู่ในวงเจรจา การรวมพรรคสร้างอนาคตไทย และพรรคไทยสร้างไทยคงจะไม่เกิดขึ้น กระทั่งเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา สุรนันท์ได้โพสต์ข้อความส่งสัญญาณทางการเมือง พร้อมภาพตีน้อย สุนัขที่เลี้ยงไว้ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า The Boss and I Hashtag ตีน้อย เป็นคนรับใช้หมา ดีกว่าทำงานให้นักการเมืองห่วยๆ นอกจากนี้มีการคาดการณ์ว่า เหตุผลหลักการโพสต์ดังกล่าว มาจากการที่บทสรุปของการรวมพรรคไม่มีสุรนันท์อยู่ในสมการด้วยหรือไม่ ด้านนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย และประธานภาคใต้ ก็เป็นอีกรายที่ได้ย้ายไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ทั้งที่ก่อนหน้านี้นิพิฏฐ์ถูกวางตัวให้เป็นขุนพลภาคใต้ของพรรคสร้างอนาคตไทย และเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดพัทลุงไปแล้ว ซึ่งในกรณีนิพิฏฐ์ถือว่าไม่ซับซ้อน แต่เป็นเรื่องความจำเป็นที่ต้องไปต่อให้ได้ทางการเมือง เพราะหากพรรคสร้างอนาคตไทย ควบรวมกับพรรคไทยสร้างไทย โดยมีภาพการร่วมงานกับอดีตขุนพลพรรคเพื่อไทย ก็อาจส่งผลให้คะแนนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงมีผลกระทบได้ สำหรับการเลือกตั้งในสมรภูมิภาคใต้แน่นอนว่านิพิฏฐ์ก็ไม่สามารถกลับเข้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติก็มีตระกูลธรรมเพชรเป็นแกนหลัก หรือกับพรรคภูมิใจไทยก็เป็นพรรคคู่แข่งที่สำคัญ ดังนั้นทางเลือกเดียวของนิพิฏฐ์คือพรรคพลังประชารัฐ ภายใต้การนำของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ถึงแม้คะแนนนิยมพรรคเทียบไม่ได้กับการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ฝั่งนิพิฏฐ์ก็ยังมั่นใจกระแสการเมืองในพื้นที่ของตัวเอง ดังนั้นเมื่อคีย์แมนสำคัญของพรรคสร้างอนาคตไทย ทั้งสุรนันท์และนิพิฏฐ์ต่างเผชิญปัญหาที่ต่างกัน จึงต้องแยกทางเพื่อไปตั้งหลักเริ่มต้นเส้นทางการเมืองของตัวเองอีกครั้ง